เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ มาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนากันนะคะ ล่าสุดกรมการข้าวเตรียมแจก หกพัน ข้าว ทรงปลูกพระราชทานในวันพืชมงคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวได้เปิดเผยนะคะว่าเนื่องในวันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมการข้าวได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระปรเมศวรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนำเมล็ดพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานจำนวน หกพัน จำนวน สองพันห้าร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมนำเข้าพระราชพิธีมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญซึ่งจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนำไปบรรจุซองพลาสติกจำนวน สี่แสน ซอง เพื่อแจกจ่ายแก่ผู้ที่สนใจและชาวนาทั่วประเทศ รับไปเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคล ซึ่งก็ประกอบด้วย หนึ่ง ข้าวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เป็นข้าวเจ้าที่ทนแล้งได้ดีพอสมควร เมล็ดข้าวสารใสแกร่ง คุณภาพการสีดี คุณภาพการหุงต้มดีอ่อนนุ่มมีกลิ่นหอมทนต่อสภาพดินเปรี้ยวและดินเค็มจำนวน หนึ่งพันสามสิบ กิโลกรัม บรรจุ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ซอง สองกขหก เป็นข้าวเหนียวให้ผลผลิตสูงและทนแล้งดีกว่าพันธุ์เหนียวสันป่าตอง คุณสมบัติการหุงต้มดีจำนวน สี่ร้อยสี่สิบ กิโลกรัม บรรจุ เจ็ดหมื่นสามพัน ซอง สามกขเจ็ดเก้า หรือชัยนาท หกสอง เป็นข้าวเจ้าไม่ไวต่อช่วงแสงปริมาณอะมิโลสต่ำ คุณภาพเมล็ดทางกายภาพดี เป็นข้าวเจ้าเมล็ดยาวเรียว ท้องไข่น้อย คุณภาพการสีดีมาก สามารถผลิตเป็นข้าวสาร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหนึ่งได้ จำนวน สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัม บรรจุ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ซอง สี่กขแปดห้า เป็นข้าวเจ้าพื้นแข็ง เป็นข้าวเจ้าไม่ไวต่อช่วงแสง ปลูกได้ทั้งนาปีและนาปลัง ทนต่อสภาพอากาศเย็น คุณภาพการสีดีมากท้องไข่น้อย ให้ผลผลิตสูงถึง แปดร้อยหกสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ จำนวน สองร้อย กิโลกรัม บรรจุ สามหมื่นสามพัน ซอง ห้ากขเก้าเก้า หรือหอมคลองหลวง เจ็ดสอง เป็นข้าวเจ้าพื้นนุ่มไม่ไวต่อช่วงแสง ศักยภาพการให้ผลผลิต เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวสุกมีกลิ่นหอม เนื้อสัมผัสค่อนข้างเหนียวและนุ่ม คุณภาพการสีดีมาก สามารถผลิตเป็นข้าวสาร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหนึ่งได้ จำนวน สองร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม บรรจุ ห้าหมื่นสองพัน ซอง และ หกกขสองสี่ หรือสกลนคร เจ็ดสอง เป็นข้าวเหนียวไวต่อช่วงแสงลำต้นเตี้ย ต้านทานการหักล้ม ศักยภาพการให้ผลผลิต หนึ่งพันสอง กิโลกรัมต่อไร่ ต้านทานต่อโรคไหม้ในระยะกล้า ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม บรรจุ สามหมื่นห้าพัน ซอง โดยอธิบดีกรมการข้าว ได้กล่าวว่าสำหรับท่านใดที่สนใจพันธุ์ข้าวพระราชทานก็สามารถสอบถามได้ที่ กรมการข้าวกองเมล็ดข้าวที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า สี่ และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวทั้ง สามสิบเอ็ด แห่ง ศูนย์วิจัยข้าวทั้ง ยี่สิบเจ็ด แห่ง และสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติ จังหวัดสุพรรณบุรี อีกทั้งนอกจากนี้ผู้ที่สนใจก็สามารถรับเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทาน ผ่านการลงทะเบียนออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ปรากฏได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สอง พฤษภาคม หกแปด โดยกรุงเทพสามารถรับพันธุ์ข้าวพระราชทานได้ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สามสิบ พฤษภาคม หกแปด ณ อาคารที่ทำการกรมการข้าวชั้นหนึ่ง และส่วนภูมิภาคจะดำเนินการจัดส่งทางไปรษณีย์ไทย ตามที่อยู่ที่ได้ลงทะเบียนไว้นะคะ มาแล้วนะคะ กรมการข้าวเตรียมแจก หก พันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทาน ในวันพืชมงคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด